สงสัยมาก ไอ้สาวบ้านมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่ให้แล้วคุณกินอะไรล่ะครับ อย่าลืมนะครับอย่าท้อนะครับ บวยแทนแล้วกัน สุดยอดประสบความสำเร็จมุกเคลียร์ อะไรนะครับอย่าท้อง อะไรนะ อย่าท้อ เออ ผมรู้ว่า ทุกๆคน ต้องจำเขาเรียกว่าเพลงแรกของชีวิตตัวเองได้อยู่แล้วแบบเพลงแรกที่ฟังแล้วแบบ ทีมงานครับช่วยคราวหน้านะครับถ้ามีคอนเสิร์ต KACHA นะครับจำหน้าบุคคลเหล่านี้ไว้นะครับ แล้วแปะไว้หน้าคอนเสิร์ตนะ มีเส้นด้วยอ่ะคือโชคดีอ่ะ เพลงแรกที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงจุดประกายทำให้ผมอยากร้องเพลง มันเกิดจาก ตอนนั้นอยู่ที่นครราชสีมา มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย เขาตั้งใจฟัง ใช่ไหม เห็นเปล่า เพลงแรกที่จุดประกายเกิดจากตอนอยู่นครราชสีมาตอนนั้นน่าจะ เจ็ดแปดขวบ เจ็ดแปดขวบตอนนั้นเวลาน่าจะประมาณ ประมาณสามสี่ทุ่ม หรือเปล่าวะ มีแผ่นคาราโอเกะแผ่นหนึ่ง วางลงไปในเครื่อง กดปั๊บ มีแล้วโอ๊ยไปอยู่ไหนมาคุณ พอกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลง ที่ทำให้ผมรู้สึกอยากร้องเพลงทุกๆครั้งเวลาจับไมค์ แต่ผมใส่แผ่นปั๊บแล้วทุกคนก็ได้ฟังพร้อมๆกัน